กราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้จะเป็นการแถลงข่าวนัดพิเศษนะครับของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตัวแทนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี และผู้ได้รับผลกระทบ อันเกิดจากประเด็นที่พรรคการเมืองหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามก็คือพรรคภูมิใจไทย ไปเปิดเวทีทำกิจกรรมทางการเมืองปราศัย ซึ่งเฉพาะประเด็นนี้ถามว่าต้องระมัดระวังและสุ่มเสี่ยงต่อการฝ่าฝืนและผิดกฎหมายหรือไม่โดยเฉพาะในกรอบการดำเนินการ ในกรอบกฎเหล็ก180 วันของกกต.ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นป้าย พูดแล้วทำ ไม่ว่าจะเป็นการไปพูดจาปราศัยที่เป็นการให้ร้ายกล่าวหาโจมตีพรรคการเมืองอื่นหรือผู้สมัครสสคนอื่น หรือแม้แต่การออกมาพูด ที่เปรียบเสมือนเป็นใบเสร็จเป็นบันทึกคำให้การคำรับสารภาพ และในระหว่างที่พูดนั้น หัวหน้าพรรค ยืนอยู่บนเวที ก็นั่นหมายความว่าไม่ได้มีทีท่าในการห้ามปราม หรือสั่งการหรือขอความร่วมมือให้หยุดกระทำการดังกล่าวแต่อย่างใด ผมกำลังพูดถึงคลิปนะครับที่ก่อนหน้านี้ ต้องเรียนว่าเป็นไวรัลนะครับของสหายแสง ซึ่งวันนี้ในโลกโซเชียลก็อำและล้อว่าเป็นสหายหิวแสงนะครับ เรื่องมี108เรื่องพูดอะไรก็ได้ครับแต่ดันไปพูดเรื่องที่109สายหิวแสงหรือครูแก้วพูดหลายเรื่องที่เป็นประเด็น เช่นการยกตัวอย่างการบริหารจัดทำงบประมาณ ว่ามีสส อุดรธานีสสสกลนคร ไปอภิปรายไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในทำนองว่า ทำไมงบประมาณของกระทรวงคมนาคมไปกระจุกตัวในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษหรือแม้แต่นครพนมซึ่งก็มีสสไม่มาก ก็อยากจะบอกไปถึงสสที่ตั้งคำถามเหล่านั้น ว่าไอ้โง่ ไม่รู้เรื่องไงว่าเลือกพรรคภูมิใจไทย แล้วจะได้งบในการบริหารจัดทำโครงการมากกว่าจังหวัดอื่น คำพูดดังกล่าว เป็นหลักฐานเป็นใบเสร็จชี้ชัดกับสวนทางกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดตลอดว่า รัฐบาลนี้จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง รัฐบาลนี้จะไม่เลือกเฉพาะคนที่เลือกพรรคร่วมรัฐบาล แต่จะบริหารจัดการเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่สหายแสงหรือครูแก้วพูด ยังเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายหลายประเด็นทั้งเรื่องของกรอบ180 วันคำว่าไอ้โง่เนี่ยนะครับฟังเป็นคุณไม่ได้เลยครับนอกเหนือจากเป็นการกล่าวหาใส่ร้ายดูหมิ่น และมีคำกล่าวนะครับว่าสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือภาพสะท้อนหรือตัวแทนของประชาชน ประชาชนเป็นเช่นไรก็จะเลือกสสเช่นนั้นเพราะชื่อก็บอกว่าเป็นผู้แทน ดังนั้นไม่ใช่เพียงกล่าวเพื่อเป็นการปรามาสดูหมิ่นสร้างความเกลียดชังเหยียดหยามกับสสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่อุดรธานีสกลนครเท่านั้นแต่หมายถึงการไปดูหมิ่น การไปเหยียดหยามประชาชนและกล่าวหาว่าไอ้โง่กับพี่น้องประชาชนด้วย ผมขอเรียนนะครับว่าการแถลงข่าวของเราวันนี้เราไม่ต้องการกระเช้าครับ ไม่ต้องการการหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วก็บอกว่าล้อกันเล่นไม่มีใครเป็นเพื่อนคุณครับทุกคนทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตัวเท่ากันและผมเรียนว่าเรื่องนี้เราจะดำเนินการในหลายกรอบด้วยกัน เช่นกรอบของประมวลคุณธรรมจริยธรรม เป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ใช้คำพูดลักษณะที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง เป็นสส พรรคร่วมรัฐบาลรัฐธรรมนูญเขียนห้ามไว้ครับว่าห้ามสสเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงและเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดทำงบประมาณ คำพูดของครูแก้วบนเวทีปราศัยชัดเจนครับว่ามีความพยายามที่จะเข้าไปจัดการและแทรกแซงงบประมาณดังกล่าวในพื้นที่ของสสพรรคภูมิใจไทยและอีกหลายประเด็นผมเกริ่นในช่วงต้นเพียงเท่านี้ครับเพื่อจะให้ ทีมที่ได้รับผลกระทบโดยตรงและผมเรียนว่า เราไม่ต้องการกระเช้าครับไม่ต้องการคำขอโทษแต่เราจะเรียนยืนยันอีกครั้งว่าเราจะดำเนินการต่อเนื่องอย่างถึงที่สุดนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกครับท่านสสพัฒนาสัพพโสซึ่งเป็นผู้ที่น่าจะอนุมานได้ว่า เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นไอ้โง่ด้วยนะครับเพราะเป็นผู้ที่อภิปรายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปสอบถามว่าโครงการในจังหวัดสกลนครเนี่ยทำไมมันไม่ได้ทำไมมันไปกระจุกตัวในจังหวัดของพรรคภูมิใจไทยและท่านสสพัฒนาสัพพโสจะได้นำเรียนว่ามีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านใดมาร่วมในการแถลงข่าววันนี้กราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณ คุณอนุสรณ์นะครับก็ย้ำอีก2 ครั้งนะครับว่าไอ้โง่นะครับจริงๆเมื่อวานก็ มีคนเรียกไอ้โง่ทั้งวันนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่รับชม Facebook Live อยู่ทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมในนามของ พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็พี่น้องสส ทั้งจังหวัดสกลนครแล้วก็จังหวัดอุดรธานีวันนี้นะครับ มีผู้ที่มาร่วมแถลงข่าวนะครับที่ได้รับผลกระทบด้านซ้ายผมนะครับท่านสสอนันต์ศรีพันธ์นะครับจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ท่านเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงามนะครับจังหวัดอุดรธานี ท่านอภิชาติตีระสวัสดิชัยนะครับจังหวัดสกลนคร ท่านขจิตชัยนิคมนะครับจังหวัดอุดรธานี ท่านอาภรณ์สารคำนะครับอุดรธานี ท่าน จุฑาพัฒน์เมนสวัสดิ์นะครับอุดรธานีท่านสสสกุณาสารนันท์นะครับจังหวัดสกลนคร ท่านเทียบจุฑาขาวขำนะครับสสจากจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ผู้อาวุโสนะครับท่านนิยมเวชกามาแล้วก็อดีตท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นคนที่เกิดที่จังหวัดสกลนครนะครับ ท่านอดิศรเพียงเกต แล้วก็ด้านข้างผมอีกนะครับเขยสกลนะครับท่านประธานสสเพื่อไทยนะครับวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับมานั่งลุ้นกันอยู่นะฮะ ก็ผมกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่า เมื่อคราวที่ภูมิใจไทยนะครับเมื่อวันที่5นะครับวันที่4นะครับที่ได้เดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับได้ไปปราศัย ในคำ ปราศัยนะครับก็ได้กล่าวนะครับว่า อยากจะบอกพี่น้องนครพนม มีสสสกลนครนะครับอุดรธานีนะครับพูดในสภาผู้แทนราษฎร ผมเองวันนั้นน่าจะเป็นคนเดียวนะครับที่ได้อภิปราย คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับในการที่ใช้งบประมาณกรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบท ไปกระจุกอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนเองก็คงรับรู้รับทราบในประเด็นเรื่องนี้ ซึ่งประเด็นมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิด คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับถ้าเกิดมีวุฒิภาวะที่สูงสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็จะไม่เกิด ไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับนึกอยากจะ อภิปรายอะไรนะครับบนเวทีหาเสียงเพียงเพื่อหวังมุ่งแค่คะแนนเสียงกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มาปรามาสสมาชิกสภาผู้แทนซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับโดยใช้คำ ที่ไม่สุภาพนะครับคำว่าไอ้โง่นี่ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพอย่างยิ่งนะครับผมเองรวมถึงกับเพื่อนสมาชิกทั้งสองจังหวัดนะครับทุกคนมีครอบครัว กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าผมเองเนี่ย โดนล้อนะครับถึงเพื่อนสมาชิกจะพูดเล่นนะครับว่าเป็นไอ้โง่เนี่ยแต่ความรู้สึกข้างในของเราเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่รับไม่ได้ ลูกชายผมตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศก็โทรมาบอกว่าเอ้าทำไมเขาเรียกพ่อไอ้โง่ นั่นเป็นผลกระทบอย่างร้ายแรงนะครับเรื่องนี้ผมเองนี่ยอมไม่ได้นะครับ ผมเองจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับไม่ว่าจะในระบบสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่คดีความนะครับผมดูช่องของกฎหมายจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับมันชัดเจนครับเรื่องนี้ผมเป็นคนอภิปรายค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องจริงมาพูดนะครับผมอภิปรายในเล่มงบประมาณเพียงเพื่อว่าผมไม่ใช่คนบุรีรัมย์วันนั้นผมบอกแต่ผมดีใจกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ได้งบประมาณเยอะๆแต่ผมเสียใจที่ผมเป็นคนไทยที่งบประมาณมันไปกระจุกตัวอยู่แค่บุรีรัมย์ไม่กระจายไปยังจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยนั่นคือคำอภิปรายผมจำได้แม่นทุกถ้อยคำเพราะฉะนั้นผมอยากกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ผมเองกับ เพื่อนพี่น้องนะครับทั้งสองจังหวัดเราไม่มีเจตนาที่จะใส่ร้ายนะครับท่านรองประธานสภาท่านรองประธานสภาเมื่อวันที่เดินทางกลับเมื่อวันศุกร์เดินทางกลับที่นครพนมนะครับ นั่งข้างกับผมกับท่านอภิชาติตีระสวัสดิชัยคุยกันนะครับคุยกัน ด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ฉะไหนครับอีกหนึ่งวันถัดมาท่านไปด่าผมบนเวทีว่าเป็นไอ้โง่ นั่นหรือครับคือรองประธานสภา ท่านพูดกับผมนะครับบอกว่าจะย้ายมาลงเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พี่น้องนครพนมครับท่านฟังผม ท่านฟังผมนะครับว่าตัวแทนของท่านมีความคิดที่ด้อยค่าขนาดนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องชาวนครพนมนะครับท่านตั้งสติให้ดี ท่านตั้งสติให้ดีนะครับว่า ตัวแทนของท่านดูถูกตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครว่าโง่นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนี่โง่ไปด้วย นะครับโง่ไปด้วยที่เลือกตัวแทนคือสสของชาวสกลนครกับอุดรธานีเนี่ยมาเป็นสสในสภาผู้แทน นั่นคือความหมายที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ช่วยกันสอนบทเรียนนะครับสอนบทเรียนว่าการเป็นนักการเมืองที่ดีมันเป็นเช่นไรไม่ใช่วันนี้เรืองอำนาจนะครับเรืองอำนาจเอางบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยลงไปในพื้นที่แล้วก็มาพูดหาเสียงบนเวที ท่านเอาตัวเองให้รอดนะครับท่านรองประธานสภาท่านจำปากผมไว้นะฮะท่านเอาตัวเองให้รอด คดีความของท่านมันเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินสปก.มันมีคลิปพี่น้องสื่อมวลชนคอยติดตามผมนะครับอภิปราย152ท่านจะได้เห็นคลิปอะไรดีๆสำหรับรองประธานสภาคนนี้นะครับคลิปอันนี้เนี่ยผมเก็บไว้ในโทรศัพท์ผมนี่แหละฮะเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นหลังจากวันนี้ท่านก็อย่าเพิ่งถามผมรอดูวันอภิปรายทั่วไปและพวกท่านจะได้เห็นว่า คนดีเป็นอย่างไรและคนโง่เป็นอย่างไรสำหรับเบื้องต้นนะครับผมจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ คงจะต้อง หารือกับทางสภาด้วยนะครับก็ประธานมีอีกสองท่านนะฮะประธานชวนกับประธานสุชาติผมนับถือนะฮะสำหรับสรรพนามคำว่าประธานและครูเนี่ยผมขอถอด นะครับสำหรับคุณสุภชัยโพสุนะครับต่อไปก็คงจะต้องให้ท่านอื่นนะครับท่านนิยมนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโส ในจังหวัดสกลนครซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ผมกลับเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จังหวัดสกลนครเนี่ย มีประวัติอันยาวนานของนักต่อสู้นะครับ มีครูอยู่สองท่านนะครับคือครูเตียงสิริขันธ์กับครูครองจันดาวงศ์ พี่น้องสื่อมวลชนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยบุคคลที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองท่านต้องรู้ วันนี้มีครูที่จังหวัดนครพนมเนี่ย นะครับมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการการเมือง ทำความเสื่อมเสียให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเปรียบเทียบกับจังหวัดสกลนครแล้วมาพูดเช่นนี้เนี่ยมันกระทบกระเทือนไปถึง วิญญาณของผู้ที่ต่อสู้อย่างเช่นครูเตียงกับครูครองครับ ผมก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเบื้องต้นเท่านี้ครับ
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน พี่น้องชาว สกลนคร พี่น้องทั่วประเทศครับ ผมนิยมเวชกามาสสสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนอย่างนี้ว่า ผมจำเป็นต้องลุกขึ้นมาพูด ในฐานะผู้แทนของสกลนครและตัวแทนของสสทั้งหมด เพราะคำพูดของท่านรองประธานสภาท่านศุภชัยโพสุ มันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยาม คนสกลนคร ที่ ต่อหน้าคนนับหมื่นไม่ใช่การให้สัมภาษณ์นะครับ การอภิปราย ด่า ผมไม่ว่า แต่การที่มาบอกว่าถ้ามึง อยากได้งบประมาณ คำว่ามึงนี่หมายถึงคนสกลนครทั้งจังหวัดท่านไปดูคลิปเลยครับ ถ้ามึงอยากจะได้งบประมาณ มึงต้องเลือกสสภูมิใจไทยแบบนี้มันหมายความว่ายังไง ผมต้องบอกว่าผมต้องพูดแทนคนสกลนคร ท่านรองประธานสภา เป็นรองประธานสภาที่โปรดเกล้านะครับ ได้รับการโปรดเกล้ามาเป็นรองประธานสภาและ ทำหน้าที่ <coughs> แทนประธานสภา ผมจึง ต้องกลับเรียนต่อสื่อมวลชนว่า ท่านจะออกมาขอโทษ คนสกลนคร และบอกถอนคำพูดไม่พอครับ ท่านต้องแสดง สปิริตโดยการลาออกจากรองประธานสภา ถ้างั้น ศักดิ์ศรีสภานี้มันเดินไม่ได้ท่านประธานท่านพี่น้องครับ ผมจึงกราบเรียนว่าท่าน พูดวันนั้น ท่านไม่ได้พูดในฐานะสส นครพนมเท่านั้น ผมนั่งฟังชัดเจนหลายรอบ ท่านบอกว่าท่านเป็น ประธานสภานั่งดูเห็นว่าสสโง่ ชาวบ้านก็เลือกคนโง่แหละ แล้วตัวมึงอยากได้มึงหมายถึงว่าอะไรนี่ผมต้องย้ำนะก็คือประชาชนคนสกลนคร ผมจะบอกว่าต้องแสดงสปิริตลาออก จากรองประธานสภา ในฐานะ คุณได้รับการโปรดเกล้าเข้ามาเป็นประธานสภาคุณไม่ใช่เป็นสสพูดหาเสียงธรรมดา แต่พูดในฐานะรองประธานสภาประกาศชัดเจนบอกนั่งอยู่บนบัลลังก์ อันนี้ผมต้องยืนยันในฐานะคนสกลนครที่ท่านใส่ร้ายป้ายสีด่าเหยียดย้ำความเป็นมนุษย์ บอกว่าโง่ขอบคุณมากครับท่านประธานท่านพี่น้องครับ
ขอบพระคุณครับท่านนิยมเวชกามามีอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นตัวแทนสส จากจังหวัดอุดรธานีครับเรียนเชิญท่านสสอนันต์ศรีพันธ์ครับเรียนเชิญครับ
ครับท่านสื่อมวลชนและท่านประชาชนที่เคารพครับ จากที่ ได้เห็นนะครับใน ทีวีหรือข่าวต่างๆนั้นเนี่ยอุดรธานีนั้นมีความรู้สึกเสียใจมากที่คนระดับรองประธานสภา พูดออกมาอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็มีความรู้สึกว่าทำไม เป็นถึงรองสภาจึง มีศักยภาพแค่นี้เหรอนั่นคือสิ่งที่เขาพูดถามมาทำไมต้องดูถูกคน คนอื่นเขาก็มีความเป็นมนุษย์เท่ากันเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทางอุดรธานีนั้นนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะว่าท่านนั้นเป็นถึงรองประธานสภา วุฒิภาวะก็น่าจะสูงกว่านี้ ว่าคนอื่นโง่ตัวเองจะโง่ขนาดไหนผมไม่รู้นะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นบรรทัดฐานนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับถ้าไม่ลาออกหรือไม่แสดงความรับผิดชอบเนี่ยแสดงบรรทัดฐานในสภาเนี่ยรองประธานสภาหรือสภาจะพูดยังไงก็ได้ให้ประชาชนฟัง นั่นคือสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจที่เราเวลาสภาเนี่ยเราขออะไรเนี่ยเราเสนอความเห็นต่างๆเนี่ย ทุกคนก็มีปัญหาชาวบ้านเรื่องถนนหนทางเราก็พูด เพื่อให้สภานั้นทราบแล้วก็ให้ถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนั้นได้รู้ว่าปัญหาชาวบ้านคืออะไรเราต้องการอะไรนั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของสสที่จะต้องนำเสนอปัญหาเหล่านั้นให้กับประชาชนพอได้รับฟังอย่างนี้ว่าสสอุดรกับสกลนครเนี่ยโง่มีทีไรก็ขอแต่เรื่องถนน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ เมื่อเราเดือดร้อนอย่างนั้นเราก็ต้องขอตามความต้องการที่ประชาชนขอ เวลาเราขอมาหาว่าเราโง่เราก็อยู่พรรคเขานี่ให้ผมเท่าไหร่ผมก็ไม่ไปหรอกพรรคคุณนะผมบอกไว้ นะครับผมไม่ใช่ไม่กินกล้วยไม่อะไรต่างๆผมอยู่เพื่อไทยตลอดอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พวกเรา ในนามสสนะครับ เพื่อไทยเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนทาง สื่อนะครับว่าเรานั้นมีความเสียใจในคำพูดนะครับที่ไม่สมควรจะพูด นะครับในสภาถึงอันนี้เป็นหน้าที่ ของประธานสภาหรือรองประธานสภาที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขด้านคุณธรรมและจริยธรรมให้ดีครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านสสอนันต์ศรีพันธ์ตัวแทนสสอุดรธานีนะครับและก็เรียนเชิญท่านดร.อดิศรเพียงเกษครับ
ครับขอกราบเรียน ท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ ขณะนี้เป็นกรรมการยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย และเป็นลูกหลานของชาวสกลนคร คุณพ่อผมทองปักเพียงเกษอดีตสสขอนแก่น เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของครูเตียงศิริขันธ์ จึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะร่วมแถลงข่าวในวันนี้ สรุปความสั้นๆว่าคุณศุภชัยโพสุ ได้ดำเนินการทางการเมืองปราศัยผิดพลาดที่สุดในชีวิต มีเรื่องหลายต่อหลายเรื่องที่จะคุยหรือจะพูดกับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านสนับสนุนพรรค ภูมิใจไทยของท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ท่านก้าวก่ายสิทธิของคนอื่น ยกตนข่มท่าน วุฒิภาวะ ในการ ที่จะปราศัยที่จะเป็นผู้แทนราษฎรหรือแม้กระทั่ง จะเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คงเป็นต่อไม่ได้ อย่างแน่นอน ส่วนตัวรู้จักกันแต่ว่าเรื่องการเมืองอยากกินมากอยากได้มาก คุณศุภชัยโพสุ ในอดีตเคยอยู่ด้วยกัน ในฝั่งนี้แต่อยู่ๆมีธุระไปอยู่ที่ห้อย120บุรีรัมย์ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่วันนี้มากล่าวหาคนสกลนครว่ามึงทำไมไม่เลือกฝ่ายรัฐบาล มึงทำไมไม่เลือกฝ่าย พรรคภูมิใจไทย ผมถือว่า ชีวิตทางการเมืองของท่าน คงจะหมดแล้ว ผมฝากกรสั้นๆไปหาสหายแสง จากสหายสอนชัย ผมก็เข้าป่าเหมือนกันชื่อสหายสอนชัย สหายจากในป่าไม่เกเรเกตุงไร้วุฒิภาวะเช่นนี้ครับ ผมฝากไว้ว่า ภูมิใจ ด่าสอสอว่าไอ้โง่ ยกตนพองโตว่ายิ่งใหญ่ เป็นเศษกรวดเศษแก้วไม่เจียระไน ศุภชัยโพสุ จึงต่ำตม เหิมเกริมสำแดงวางอำนาจ เป่าประกาศมึงไม่เลือกจะขืนขม รุกที่ป่าไข่หวาที่นครพนม ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กัน ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กันฝากความไปถึงสหายแสงหรือสหายหิวแสงจากสหายสอนชัย
ขอบพระคุณครับก่อนที่จะได้ให้ท่านสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามนะครับกรณีมีคำถามก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่า วันนี้ครับทีมสส สกลนครแล้วก็อุดรธานีนะครับสาระสำคัญหลักก็คือ เรียกร้องและก็กดดันให้ ศุภชัยโพสุแสดงความรับผิดชอบด้วยการประกาศหรือแถลงลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาและเพื่อไทยยืนยันนะครับจะดำเนินการในทุกช่องทางอย่างเข้มข้นจริงจังต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของการอภิปราย 152 เรื่องของการยื่นให้ตรวจสอบประมวลคุณธรรมจริยธรรมและการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป หลังการแถลงนะครับ ก็คุณศุภชัยออกมาพูดเมื่อวานว่าถ้าเพื่อนมิตรไม่สบายใจก็ขอถอนคำพูด ไม่ได้มีเจตนาเพื่อนกันทั้งนั้น วันนี้คุณอนุทินบอกนะครับ ว่าใครพูดก็ต้องรับผิดชอบคล้ายๆจะปัดความรับผิดชอบทั้งที่คุณอนุทินก็ยืนอยู่บนเวทีนั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีห้ามปรามแต่อย่างใด สหายแสงเนี่ยนะครับท่านก็มีคดีหลายคดีฮะ ใกล้ๆไวๆก็คดี200 ไร่ มีสิทธิ์ในการถือครองที่ดินหรือไม่ ความจริงถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็จะได้มีสมาธิในการไปเตรียมตัวสู้คดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็เป็นหน้าที่ที่พรรคเพื่อไทยจะได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มข้นต่อไปครับเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนครับมีประเด็นคำถาม เรียนเชิญครับ
ที่พัฒนาที่บอกว่าจะฟ้องอะจะไปแจ้งความอะเมื่อไหร่ยังไงอะครับ
เดี๋ยวก็คง ภายในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวขอดูในรายละเอียดนะครับของข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ไปแจ้งที่ไหนยังไงครับ
ก็เดี๋ยวจะแจ้งสื่อมวลชนอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วถ้าเขามาขอโทษโดยเป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยไม่ยอม
คงไม่ยอมนะครับเพราะว่าในฐานะที่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมว่าสิ่งที่จะกระทำต่อไปนี้เนี่ยจะได้สร้างจิตสำนึกให้กับนักการเมืองนะครับว่า นอกสภาเนี่ยนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับ มันจะได้เป็นแบบอย่างให้กับนักการเมืองรุ่นใหม่ๆนะครับคงไม่ยอมครับคงดำเนินการให้ถึงที่สุด
แล้วคลิปที่จะเปิดในอภิปราย152พอบอกคร่าวๆได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องอะไร
คือเกี่ยวข้องกับเรื่องกระทรวงคมนาคมนะครับอภิปรายเกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารแต่ว่าบังเอิญนะครับ รองประธานสภาก็ไปยุ่งอีกแล้วนะฮะแกชอบยุ่งนะครับยุ่งไม่เข้าเรื่องนะครับมันก็เกี่ยวข้องกันกับกระทรวงคมนาคมนะครับที่แกอวดอ้างนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเวรกรรมมันมีจริงนะฮะเวรกรรมมีจริงผมว่าไม่นานเกินรอฮะรอนิดนึงนะครับพี่น้องสื่อมวลชน
ในคลิปที่มีครูแก้วด้วยเลยครับ
ก็ผมว่ารอดีกว่า นะครับรอดีกว่านี่พอๆกับหมาแก่นะฮะหมาแก่นี่จะจี้เอาประเด็นให้ได้เลยนะแต่ว่าพอดี ผมก็คงไม่หลุดนะฮะก็คงต้องรอนิดนึง เชิญท่านนิยมบ้างเนี่ยครับถ้าเขาไม่ลาออกนะฮะท่านนิยม
คืออย่างนี้ครับท่านสื่อมวลชน <coughs> พวกเรานะ่ะก็วางแผนไว้อยู่ว่า เปิดสภาพรุ่งนี้ <coughs> อย่างน้อยก็ต้องยื่นหนังสือต่อประธานสภา นายชวนหลีกภัย ให้สสที่มีส่วนผลกระทบทั้งหมดเนี่ย ลงชื่อเรายื่นต่อประธานสภานายชวนก่อนอันดับแรก แล้วในขณะที่ยื่นในความคิดผมนะว่าต้องเชิญ รองประธาน แก้วมานั่งด้วย เรารับไม่ได้ วันนี้น่ะ การปราศัยต่อหน้าคนนับเป็นหมื่นๆน่ะ คุณเป็นรองประธานจากการโปรดเกล้าไม่ใช่สสแล้วก็บอกตัวเองว่านั่งอยู่บนบัลลังก์ นั่นคืออะไรนั่นคือคำบอกว่าคุณ อภิปรายนั้นนะรองประธานสภาหรือประธานสภาเพราะนั้นต้องยื่นหนังสือก่อนอันดับแรกส่วนการแจ้งความทำได้อยู่แล้วครับแต่ผมว่าต้องยื่นหนังสือให้แสดงสปิริตลาออกถ้าไม่ลาก็ต้องมีวิธีการต่อไปการแจ้งความแจ้งได้ทุกที่เพราะ เขาถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ อันนี้ถือกลับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านว่าเราทำแน่เพราะว่าคุณดูหมิ่นเหยียดหยามความเป็นมนุษย์ของคนสกลนครทั้งจังหวัด
ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เนี่ยเกิดคุณศุภชัยไปขอถอนคำพูดในกลางในที่ประชุมสภาอย่างเงี้ยค่ะสสของเพื่อไทยอุดรสกลนคร
คืออย่างนี้ครับท่านสื่อมวลชน ก็ผมได้กราบเรียนแล้วว่า <coughs> เราจะ คุณด่าคุณดูหมิ่นเหยียดหยามคนทั้งจังหวัด แล้วจะมาใช้คำพูดว่าขอถอนคำพูดแล้วขอโทษมันไม่พอ มันต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่านั้น แล้วไม่ใช่การด่าธรรมดา การดูถูกเหยียดหยาม ต่อหน้าคนนับหมื่นคนแล้วคุณพูดสะใจจริงๆท่านไปดูในคลิป ความสะใจของคุณทำให้ผู้อื่นเสียหายคิดว่าอะไรมันเกิดขึ้น
นอกเหนือจากเรื่องประมวลคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันมีเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายชัดเจนหลายเรื่องนะครับเช่นการรับสารภาพว่าไปก้าวก่ายแทรกแซงการจัดทำงบประมาณและ สัญญาว่าจะให้ด้วยนะครับ ว่าถ้าพี่น้องประชาชนจังหวัดใดก็ตามที่เลือกพรรคเขาเข้าไปเนี่ย ก็จะได้รับการจัดสรรงบพัฒนาจังหวัดหรืองบจากกระทรวงต่างๆเข้าไป น่าจะเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดของการสัญญาว่าจะให้ค่อนข้างครบถ้วนชัดเจนครับ
ในการประชุมนัดต่อไปครับ ถ้าสมมติท่านรองประธานขึ้นมาทำหน้าที่ประธานเนี่ยทางเพื่อไทยจะแสดงจุดยืนยังไงจะ walk out ไหมครับหรือจะ
ก็ คือเราเดี๋ยวจะต้องหารือทางผู้ใหญ่ในพรรคนะฮะแต่ว่าก็มีหลายแนวทางที่สมาชิกหลายท่านก็แนะนำว่า เพื่อไทยเองเรา จะถึงขั้นที่ไม่ยอมรับประธานสภา ที่ชื่อศุภชัยโพสุโดยการ walk out หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่หลายๆท่านก็ได้เสนอแนวทางนะครับ แต่สำหรับผมนะครับกับคุณศุภชัยเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนจับตาดูได้เลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับว่า ในเมื่อเขาไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชนกับผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยผมก็ไม่ให้เกียรติเขานะครับไม่เป็นไรจะไล่ผมออกวันละ3 ครั้งจากห้องประชุมก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเขาไม่ให้เกียรตินะครับผมเองก็ไม่ให้เกียรตินะครับเรื่องนี้ในฐานะส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร ยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ผู้แทนราษฎรด้วยกันเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องแสดงออกแล้วฮะเราก็เป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ ถ้าโดนกับตัวผมคนเดียวนะถ้าระบุเลยว่าสสพัฒนาสัพพโสเนี่ย ผมให้อภัยได้นะ แต่นี่สสจังหวัดสกลนครนะครับกับจังหวัดอุดรธานี นะครับมันเป็นการดูแคลนพี่น้องประชาชนที่เลือกเขามานะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยอมไม่ได้โดยเด็ดขาดยิ่งสกลนครเนี่ยประวัติศาสตร์ของครูเตียงครูคองเนี่ยมันค้ำพวกผมอยู่นะฮะผมต้องรักษาเกียรติภูมิตรงนั้นของจังหวัดไว้เท่าชีวิตนะฮะเรื่องนี้
ครับอีกประเด็นหนึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยด้วย ถ้าพรรคภูมิใจไทย สนใจเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็น่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนหรือ ทำเรื่องนี้ให้ปรากฏเป็นจริงว่าคุณศุภชัยโพสุ สมควรจะดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภา ในนามของพรรคภูมิใจไทยได้หรือไม่ ให้ประชาชนไว้วางใจ ถ้าท่านไม่ได้ดำเนินการสอบสวนอันใดเลยถือว่าสิ่งต่างๆที่ท่านได้หาเสียงหรือจะหาเสียง ไม่มีความหมายต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ
ก็จะว่าครบถ้วนนะครับกราบขอบพระคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ